สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชานะครับตามล่าบอสผู้กำกับนะครับอ่าเพิ่มโอกาสน่าจะมานะเพราะว่าเมื่อวานเว้นว่างไปหนึ่งวันนะครับอ่าส่วนเรื่องของโหวตทำคลิปไปแล้วนะสองตัวนะอ่าคลิปแรกเป็นตัวของซารีหน้าไม้นะครับส่วนคลิปเมื่อเช้านะครับเป็นโคนี่รถถังฝั่งน้ำไปดูกันได้นะเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยได้ปั้น max ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษอันนี้ไปเลือกโหวตตามชอบไปดูคลิปประกอบการตัดสินใจก็ได้นะเพราะว่าทั้งสามตัวเนี่ยอยู่ในตู้แปดปีครึ่งเผื่อเปิดสะสมได้เรื่อยๆนะ อ่าในคลิปที่เปิดไปนะครับห้าร้อยสามสิบใบนะครับก็ได้ได้ว่าได้มาเพียบเลยทีเดียวนะครับ อ่าเพิ่มโอกาสนะครับอ่ะเกียร์เกียร์ดีนะเกียร์ดีนะครับอ่า Ranger ครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าเพิ่มโอกาสคู่ไหนอยู่นะครับ เกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิด วันอาทิตย์อ่าเดี๋ยวรอจบลีก พี วี อาร์ เป็นบอสผู้กำกับนะครับอ่าวันนี้อยู่กันที่ ไอ ดี สี่ ไอ ดี สี่ ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไอ ดี สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงว่า กบม่วงน่าจะมียี่สิบกว่าตัวนะถ้าสมมติได้มาผมจะปั้น max นะครับอย่างที่บอกว่าถ้า Ranger ตัวไหนเนี่ยมันอยู่ในข่ายที่เฮ้ยถือว่าเป็น Ranger ตัวที่ดีอาจจะเก่งไม่สุดอ่าสมมุติว่าเทียบกับบราวล็อกหลายคนอาจจะชอบบราวล็อกมากกว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวที่ดีผมก็จะปั้นนะเหมือนตอนที่ปั้นบอส ซี อี โอ นะครับอ่าปั้นบอส ซี อี โอ มา max นะครับก็ยังใช้งานอยู่นะ อ่า โอ้โหเลือกยากเลยอ่ะเพราะว่าตัวกันบินก็ต้องติดทีมคือถ้าเป็นเกมเล่นเองเนี่ยอ่ะผมเอาตัวกันบินออกแล้วก็สมมตินะได้บอสผู้กำกับนะ อาจจะปั้น max นะครับแต่ถ้าเป็นเกมตั้งรับเนี่ยกันบินมันต้องติดทีมเอาไว้สักตัวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกดูแล้วกันนะว่าจะตัวไหนนะครับ คือใจเนี่ยไม่อยากเอาตัวไหนออกเลยอ่ะคือก็ชอบหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกบม่วงกันนิดนึงนะครับน่าจะเกินยี่สิบตัวแหละ อ่าเพราะว่าเป็นไอดีที่เล่นอ่ะยี่สิบหกตัวโอเค อ่าฉะนั้นเปิดให้ได้นะ เปิดให้ได้นะครับ จัดหมดเลยครับหนึ่งร้อยสิบใบนะครับ อ่าจะได้รีวิวสักทีหนึ่งนะ อ่าตัวแซลลี่สเลดนะครับแซลลี่สเลดไฟฟ้าเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวฉบับเต็มนะมีแค่รีวิวบางๆครับใช้คำว่ารีวิวบางๆนะครับตอนที่ไปออกรายการนะครับก็ไปดูกันได้คือตอนนี้คนทำข้อมูลเขายังไม่ได้อัปเดตคือเขาเขียนข้อมูลว่าจะอัปเดตให้ได้ก่อนวันที่สิบหรืออย่างที่รู้กันแหละ คือมีคนเดียวอ่ะที่เขาน่าจะมีโค้ดพิเศษนะครับในการเข้าข้อมูลนะในการดึงข้อมูลมาเฮ้ยทำไมออกแต่แบบว่าแปดดาวหมดเลยนี่ไม่ใช่ตู้แปดปีครึ่งนะพี่ โอ้โห อ่ะแต่ก็ยังดีนะ คืออยากให้แบบพวกเจ็ดดาวออกน้อยๆอ่ะคือออกแปดดาวเหอะอย่างน้อยๆ Ranger ตัวไหนถ้าใช้ไม่ได้ก็ย่อยเป็นคริสตัลได้เยอะนะอ่าโอเคนะอย่างน้อยก็ได้ตัวรีวิวนะครับโอ้โหนี่เพิ่มโอกาสเพิ่มโอกาสบอสพุ่มกลับมาออกอ่าเอ็ดเวิร์ดซานันครับ อ่ะก็ถือว่าได้ตัวรีวิวนะครับแต่คงไม่ได้รีวิว max นะเพราะว่าตัวนี้ก็คงไม่ได้เก่งมากมายนัก อ่ะได้ Ranger ตัวรีวิวสองตัวแล้วนะครับตัวหลักบอสผู้กำกับโอ้โหดูว่าจะมาไหมนะครับ เพิ่มโอกาสอยู่นะอันนี้คือจัดรัวเลยนะครับ อ่าส่วนเดือนหน้าโคโรโบก็วางแผนเก็บนะรูบี้แล้วก็ตกกาชากันใหม่นะครับต้องมีให้เปิดนะ อ่าเพราะเดือนนี้เราได้บอกไปแล้วนะครับคือบางคนเนี่ยเดือนนี้อาจจะเลือกเปิดเกียร์สมมุติว่าเดือนนี้เลือกเปิดเกียร์แล้วได้เกียร์ดีๆนะครับอ่าแล้ว Ranger ไม่มีตัวดีๆเลยนะครับก็เก็บตั๋วกับ ruby เอาไว้ยาวๆเลยเดือนหน้าอ่าผมไม่รู้อยู่แล้วนะว่าโคโรโบ Ranger จะเป็นตัวเก่งแค่ไหนแต่ว่ารอบโคโรโบนะอย่างน้อยมันก็ฝากความหวังได้บ้างนะอย่างน้อยๆเนี่ยในเดือนของมันเนี่ยคู่เทพก็น่าจะต้องเก่งมากๆในเดือนนั้นข้ามเดือนค่อยว่ากันนะครับ อ่าแต่เกิดตัวไหนเป็นตัวพิเศษมันก็จะใช้ยาวเป็นปีเลยนะครับ อ่าส่วนเดือนนี้นะครับก็เน้นเปิดนะ อ่าเน้นเปิดตู้แปดปีครึ่งในกรณีที่แบบไม่ไม่มี Ranger เลยนะครับเอา Ranger ในตู้แปดปีครึ่งเนี่ยไปใช้อ่าอย่างน้อยเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับคือไปใส่กับตัวอะไรก็ได้นะครับที่เป็นอ่า damage ทะลุหรือป่วนทะลุนะครับ อ่าได้ดาวินชีโคนี่เศรษฐีจระเข้ซารีหน้าไม้ครับเอาไปใส่นะอย่างน้อยเนี่ยลีกไม่สูงเนี่ยก็ใช้โหดอยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ลีกสูงตัวมันแน่นทีมหมดแล้วนะโอ้โหจะออกไหมเนี่ยบอส บอสเอ้ย มาหน่อยนะผู้กำกับโอ้โหออกยากเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวดูใจตัวเกมนะเออจะใจดีครับหรือว่าใจฮามานะครับโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะเริ่มมาที่เจ็ดดาวแล้ว บอกออกแปดดาวเยอะนะครับให้เจ็ดดาวซะเลยครับ ผู้กำกับ มานี่แม็กนะอ่าแต่คงไปปั้นสักวันศุกร์นะอย่างที่บอกว่าตีบวก Ranger เดี๋ยวนี้เนี่ยมันต้องไปจัด วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่งั้นใช้วัตถุดิบเปลืองมากครับยิ่งทำเก้าดาวบอกเลยนะจำเป็นมากว่าต้องไปทำศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นบอกเลยนะครับว่าใช้ Ranger ตีบวกหมดตัวนะ โอ้โหออกแต่วนๆซ้ำๆครับ คือถ้าไม่มีวัตถุดิบตีบวก Ranger นะครับก็ไปจับจุติง่ายๆเลยจับจุติมาตีบวก อ่า จะได้เต็มไวๆนะครับโอ้โหแต่บอกเลยน่าจะใช้หลายตัวมากถ้าไม่ถ้าไม่ตีบวกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เก้ารอบสุดท้ายจะออกไหมเนี่ย เออแสงมืดเนี่ย มักจะออกแค่ ไอ ดี รองในบาง ไอ ดี นะของผมนะ รอบนี้ยังไม่ได้เลยครับ และต้องได้ใน ไอ ดี ที่แบบว่ามีกบม่วงยี่สิบตัวด้วยนะผมจะได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยจะปั้นแม็กดีไหม อ่าเพราะว่าเข้าข่ายถือว่าเป็น Ranger ที่ดีนะครับคือมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็ต้อง มีเกียร์ดีนิดนึงนะครับหรือว่ามีเพื่อนช่วยนะครับ อ่าส่วนของแสงมืดเก่าโอ้ยังมีคนถามตลอดพูดแทบทุกคลิปนะแสงมืดเก่าคือเดือนนี้ทีมงานเขายังไม่เห็น plan นะครับเขาก็จะยังบอกไม่ได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดว่าเขาจะไม่เห็น plan ยันกลางเดือนเขาก็ไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมก็จะฟันธงว่าเฮ้ยมันเป็นรอบที่มาตามปกติอยู่ตลอดนะครับ ก็คือต้องมาแต่ไม่รู้วันไหนอ่าเพราะว่าพวกนี้ plan จะอยู่ที่ผู้พัฒนาว่าจะเอามาลงวันไหนแล้วก็เป็น Ranger ตัวไหนฉะนั้นเนี่ยถามทีมงานเขาก็ไม่รู้นะครับ คืออาจจะเห็นพร้อมๆกับเราอะ คือเผลอๆอาจจะมาในช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้าย อ่าหรือแบบ ช่วงประมาณสองสัปดาห์สุดท้ายก็ได้นะเพราะว่าเดือนนี้กิจกรรมค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอ้โหบอสไม่ให้สักตัวเลยใช่ไหมเนี่ย วันนี้คือจัดรูบี้โอ้โหจัดรูบี้ไอ้จัดตั๋ว จัดตั๋วปกตินะครับโอ้โหจะหมดอยู่แล้วเนี่ย อุตส่าห์สะสมมานะครับ คือโชคดีไงได้บากิไว อ่ะส่วนกบเก้าดาวตัวเกมแจกมาก็คัด Ranger ที่เราชอบจริงๆนะ จะเอาแบบตามชอบหรือตามเก่งก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นบากิอ่ะในหลายๆ ไอ ดี เนี่ยที่ผมตีบวกไปแล้วบวกสองเนี่ยเดือนนี้ก็จะเป็นบวกสามนะครับอ่ารูบี้ถ้าเหลือผมอาจจะเสี่ยงเปิดตู้กบ อ่าคือสายฟรีปกติจะไม่เปิดตู้กบกันหรอก อ่าเปิดตู้กบนะครับก็ต้องรับความเสี่ยงนะว่าอ่าตัวกบเนี่ยจะมีสายเราก็ต้องใช้ยี่สิบรูบี้นะครับรีนะครับก็ต้องเก็บกันใหม่อ่ะอ่าอย่างที่บอกแหละว่า มันถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีล่ะการทำให้กบมีสายนะมันเยอะยุ่งยากมากเกินไปส่วนตัวผมก็ยังมองแบบนั้นแต่ว่าก็ยังดีตรงที่ว่าตัวเกมยังหาทางออกให้เรานะโดยเฉพาะสายฟรีเนี่ยว่ากบต่างๆที่ตัวเกมแจกอ่าหรือว่าหาอ่าเปิดตู้กาชาพอยต์นะครับหรือว่าไปเล่นกระดานกบเนี่ยยังเป็นกบไม่มีสายอยู่นะครับกบไม่มีชนิดนะครับก็ ยังได้อยู่แล้วถ้าเกิดเราเปิดตู้กบโดยตรงเนี่ยมันจะมีสายละอ่าสายเติมก็จะเหนื่อยนิดนึงอ่ะไม่ได้เลย โอ้โหร้อยสิบใบพี่เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเก็บตั๋วมาเปิดกันใหม่เพราะว่าตัวเกมก็แจกตั๋วค่อนข้างเยอะนะเสียดายอยู่เหมือนกันนะอยากได้นะครับอ่าจะได้ปั้นแม็กมารีวิวนะครับคือตัวหนอนแสงอ่ะมีคนถามมาอยู่เหมือนกันว่าอ้าวทำไมไม่ปั้นหนอนแสงหนอนแสงโหดไม่ใช่หรอคือหนอนแสงผมปั้นที่ ไอ ดี หลักไปแล้วกับ ไอ ดี เจ็ดไปแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องปั้นซ้ำเพราะว่าช่องผมเนี่ยจะเน้นการรีวิวนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยบางทีผมก็จะต้องเก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปเลือกปั้นตัวใหม่ๆตัวไหนแบบทำไปแล้วเก่าไปแล้วแม้ว่าจะยังเก่งมากๆอยู่นะผมอาจจะเลือกทำในบาง ไอ ดี เท่านั้นที่แบบวัตถุดิบมันครบฉะนั้นเนี่ยก็ อ่าไม่ได้ปั้นนะครับไม่ได้ปั้นนะอยากปั้นนะแต่ว่า เหมือนสร้างความแตกต่างคือผมเนี่ยไม่มี ไอ ดี ไหนเลยที่ใช้ตัว หนอนแสงนะครับเป็นร่างธรรมดาอ่าเพราะว่านี่ครับ skill ใบมันอยู่ skill หนึ่งแล้วผมก็มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนคือถ้าเกิดปั้นตัวนี้ max เนี่ย ไอ ดี ก็จะโหดขึ้นมาเลยนะเพราะว่ามีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับแต่ว่าไม่รีบอ่าไม่รีบนะครับก็เล่นไปแบบเนี้ยเราไม่ได้เล่นแบบต้องจะต้องแบบโอ้จะต้องเก่งจะต้องโหดจะต้องปั้นให้ถูกตัวนะครับไม่เลยครับผมไม่ค่อยได้สนใจนะอย่างเงี้ยไม่มีเวลาเล่นเนี่ยเนี่ยตัวดีไหมอ่ะตัวดีครับ อยู่ ทองหนึ่งอยู่เลยครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสค่อยๆไล่เก็บไปนะครับ นี่การปั้น Ranger ตัวดีๆ max เนี่ยมันก็ ง่ายๆครับ พี วี พี ก็จะเล่นง่ายขึ้น อ่าโดยเฉพาะการเจอทีมที่แบบว่าเราอาจจะ ห่างชั้นนะชนะเขาแบบง่ายๆเนี่ยก็กด auto ไปเลยมันจะได้จบไวๆนะครับแต่ถ้าเกิดทีมสูสีกันนิดนึงเนี่ยระวังนะกด auto พลิกแพ้เยอะเลยนะครับ อ่าการกด auto เนี่ยถ้าจะให้แบบกด auto ดีๆหน่อยก็คือจัด Ranger ห้าตัวในทีมหนึ่งที่มันครบทางแล้วก็ auto ทีมเดียวไปเลยอ่าแบบนี้โอเคนะ อ่าเดี๋ยวเกิดแบบว่าต้องมาไล่ auto สองทีมเนี่ยมีโอกาสนะอยู่ดีพลิกแพ้นะครับ ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอทีมแบบเฮ้ย สู้ได้ว่ะสู้ได้แน่ๆนะครับกด auto ปุ๊บโอ้โหแพ้เฉยเลย นะครับ นี่ครับ เอาใจช่วยครับค่อยๆปั้นค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆตัว อ่าบราวมัมมี่อันนี้มีน้องๆถามมาหลายคนนะครับว่าบราวไฟสมมุติว่าบทบราวไฟเป็นเก้าดาวได้บราวมัมมี่จะเป็นเก้าดาวด้วยไหมตอบคือไม่ได้ครับมันเป็น Ranger คนละตัวกัน อ่า Ranger นี่คือเขาแยกโค้ดออกมาเลยนะครับ คือแม้ว่าทุกอย่างจะเหมือนกันเป๊ะแค่แบบว่าใส่ skin นะใส่ skin มัมมี่เข้าไปแค่นั้นเองนะ ก็ ย้อมหมีขายครับก็เรียกว่าย้อมหมีขาย เออใครชอบก็เติมเปิดนะเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจในตอนที่ตัวเกมเอามาขายนะครับ นี่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับปล่อยตัวออกมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยอย่างไอดีนะ คืออยากได้นะเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าถ้าสมมุติผมเจอฝั่งตรงข้ามที่มีเจ็ตแสงนะครับอ่าหรือเบลล็อกนะครับหรือว่าตัวของบอสพ่วงกับเนี่ยไอตัวธาตุมืดของผมเนี่ย มันก็จะโดนยิงเกลี้ยงเลยครับนี่ทั้ง อ่าสลี่นะครับ ไม่ใช่ดิโคนี่ครับโคนี่สล็อตอ่าโคนี่สล็อตเจมม่วงนะครับ โดนยิงหายแน่นอนเพราะว่าผมใส่เกียร์แบบบางๆเลยครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยบทบทบาวไฟเป็นเก้าดาวนะครับตัวมัมมี่ไม่ได้ไปด้วยนะเพราะว่า Ranger เป็น Ranger โคดโค้ดนะครับ อ่าอนาคตก็จะมีแบบนี้ออกมาอีกแหละเขาเรียกว่าออกมาย้อมขายนะไม่รู้ว่าจะย้อมตัวไหนบ้างนะครับ อ่าแต่คราวนี้คือเขาก็จะขายไอ้รอบๆข้างนี่แหละว่าในแพ็คนั้นๆเนี่ยมันได้อะไรบ้างคือได้เอา Ranger อย่างเดียวคือเอาจริงๆนะ แต่มันก็พูดยากครับอย่างสมมุติว่า อ่าอย่างสมมติตัวบราวมัมมี่อย่างเงี้ย ถ้าสมมติตัวเกมแบบเอ้ยปรับ status ให้มันแบบสูงขึ้น อ่าแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นข้อครหานะคนที่แบบว่าอ่าไม่อยากเสียตังค์เปิดก็จะบ่นว่าแบบโหทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะเอาจริงทุกอย่างทุกเกมแหละทุกเกมแหละมันก็ต้องมีเรื่องดราม่าแบบนี้ครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำใจมันขึ้นอยู่กับว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำแล้วอ่าผู้เล่นจะรู้สึกยังไงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทำแล้วแบบเอ้ยรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะแบบแย่มากๆเนี่ยมันก็จะแบบว่าสะสมไปเรื่อยนะผู้เล่นก็จะแบบถอดใจท้อใจนะครับอ่าทั้งสายฟรีทั้งสายเติมนะครับแต่อย่างเรื่องกบเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าผมไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้เปิด ถึงเปิดแล้วได้กบมีสาย ผมทำยังไงก็เก็บ ruby จาก พี วี พี ต่อสิเออแล้วก็รีสายมาแค่นั้นเอง อ่าเหมือนกับ ไอ ดี รองผมเนี่ยที่เป็นสายฟรีบางทีเนี่ยไปรีกระดานกบแบบเอ้ยอยากเอากบมาใช้แบบเพื่อรีวิวอ่ะขาดตัวเดียวกาชาพอยต์ไม่มีเนี่ยบางทีเคยไปรีเป็นร้อยนะครับหรือว่ารี option สี่เนี่ยเออเสีย ruby นะครับไปทีสองร้อย สามร้อยก็มีครับอ่าถามว่าสายฟรีทำแบบนั้นได้ไหมมันก็ทำได้ไงคือเราตั้งใจจะโดนแล้วไงถ้าตั้งใจจะโดนก็ต้องเตรียมใจโดนครับ อ่าผมมองแบบนั้นนะ อ่าผมแค่ อ่ารู้สึกว่าถ้าสมมติเป็นสายเติมเนี่ยอาจจะมีผลอยู่เหมือนกันก็คือทำให้โดนผ่าน ruby มากขึ้น อ่าเหมือนเป็น tactic ของตัวเกมอยู่แล้วล่ะอ่าอย่างเช่นรอบ collabo จะมาเดี๋ยวมันต้องมีตู้มาผ่าน ruby นะครับอ่าผ่านตั๋วให้หมดนะก่อนที่จะจบรอบนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาครับยังไงเดี๋ยวก็ต้องมานะครับ อ่าทีมนี้โหดเลยครับ อ่าแต่ทีมเราก็โหดอยู่เหมือนกันนะเกียร์ก็พอมีครับอาปั้นฮาเนยามะ แม็กนะครับอันนี้ก็จะตามชอบนะ อาโซนโตบินนะครับก็มีคนถามว่าโดน nerf หรือเปล่านะครับคือวนผมใช้คำว่าเป็นการปรับวนวนไปนะครับ คือหลักสำคัญเนี่ยตัวบินตัวกันบินเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันอยู่แล้วล่ะว่าตัวไหนเป็นตัวที่ชนะทางแพ้ทางกันเนี่ยมันก็จะตายกันง่ายๆอยู่แล้ว อ่าแต่ถ้าเกิดบางช่วงที่อาจจะแบบอยู่ดีปรับตัวบินอาจจะโหดมากกว่าตัวกันบินก็ได้มีนะเดี๋ยวมันจะวนไปเรื่อยๆคือตอนนี้ ดีแล้วล่ะเอาจริงนะคือผมไม่ค่อยชอบ ทางตัวบินเท่าไหร่สาเหตุเพราะว่า เวลาเล่นเราไม่ค่อยอยากใช้ตัวกันบินอ่ะมาเสียตำแหน่งใช่ไหมแต่มันก็ต้องใช้ครับสังเกตบนตำนานนะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอเคสังเกตบนตำนานนะครับว่าเขาไม่ค่อยจะใช้ตัวกันบินกันนะครับในเกมป้องกันคือวัดใจไปเลยนะครับเป็นการวัดใจไปเลยว่าอ่าถ้าเขาใช้ตัวบินมาอ่าภาคพื้นของเขาเนี่ยก็จะอ่อนแอนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัวบินฝั่งเขาเนี่ยมาตีป้อมเราแตกก็ต้องยอมรับอ่าเพราะว่ามันไม่ได้การโกงมันเป็นการหาทางออกนะครับว่าเราจะทำยังไงให้สู้ศัตรูได้ไม่ผิดนะเนี่ยอย่างหน้าหล่อนะครับใช้บินนะ ใช้บินในเกมป้องกันนะครับอ่าในกรณีที่ข้างล่างตึงแล้วแล้วก็ใช้บินนะอันนี้เป็นแท็กติกที่ ผมเคยใช้มานานแล้วตอนนี้แบบอ่า ไอ ดี สองด้วย ไอ ดี หกเนี้ยก็เน้นแท็กติกตรงที่ว่าเอาภาคพื้นนะครับตึงๆเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้ตัวบินเนี่ยเหมือนกันนะลิต้านะเนี่ยเพราะว่าไอตัวนี้นะ นี่ summon ของมันเนี่ยอันนี้โหคนนี้เขาเลือกเป็น อ่าเพิ่มแร่น่าจะ ตั๋วปลุกพลังหมดนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูกันสักนิดหนึ่งนะคืออย่างที่บอกแหละมันเป็นการวัดใจเลยนะครับอันอย่างนี้ใช้ อ่าอย่างนี้ใช้เทสสึใช้นะ อ่าก็หลักๆเนี่ย คือมันก็ยิงได้นะยิงได้เพราะถือว่าเป็นธาตุกลางนะครับก็เอาไว้ยิงตัวบินเนี่ยเห็นไหม อ่าฉะนั้นก็ แล้วแต่ครับนี่ว่าจะจัดการไงนะส่วนเอลซ่าเนี่ยให้ดูไปแล้วนะ อ่าคลิปที่ตีกับ ตัวอะไรบ้างอ๋อวันนี้วันนี้ลองไปดูโคนเรียกเรียนตีกับเอลซ่านะคือการปล่อยตัวออกมาไวนะครับมันก็จะมีประโยชน์นะครับออกมาเนี่ยตัวมันก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันแหละแต่ว่าอยากให้ดูคลิปวันนี้นะตัวโคนี่รถถังฝั่งน้ำครับว่าโอ้โหค่อนข้างจะเถื่อนจริงๆนะอ่าแต่ก็อย่างที่บอกอะ Ranger เอาไปดูในคลิปด้วยรายละเอียดบอกไปหมดแล้วนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้เออถือว่าได้แค่หนอนเอ็ดเวิร์ดมารีวิวตัวเดียวนะอ่ะส่วนโคนี่เสลดไฟฟ้าเดี๋ยวเราข้อมูลเกมออกมานะครับส่วนบอสพ่วงกับอ่าเดี๋ยวคงจะไล่เปิดอีกนะอ่าจนกว่าจะได้รีวิวนะครับจะได้เห็นชัดๆนะว่าจุดดีนะครับข้อด้อยมีอะไรบ้างนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ